ten minutes ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของ MENA ทรานสปอร์ตค่ะ หรือว่า MENA ชื่อย่อของเขานะคะ ภาพรวมของเขาดูราคาล่าสุดกันก่อน อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด สตางค์นะคะ ติดลบอยู่ตอนนี้เลยก็คือ สาม สตางค์ เลื่อนลงมาดูความเห็นนักวิเคราะห์มี สอง โบรกเกอร์ด้วยกันนะคะ ที่เขา cover หุ้นตัวนี้อยู่ เลื่อนลงมาดูด้านล่างค่ะ ก็อยากให้คุณผู้ชมดูนะคะว่า สอง โบรกนี้เขาให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์นะคะ ประเมินกำไรสุทธิปีนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดแปดเก้า ล้านบาทนะคะ กำไรต่อหุ้น สิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็อัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ สามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นมุมในส่วนของนักวิเคราะห์นะคะ ดูในมุมของผู้บริหารบ้าง ใน Opp Day ที่มีนามาออกนะคะ ผู้บริหารพูดถึงเรื่องของโครงสร้างธุรกิจ พูดถึงภาพรวมของรายได้ และก็กำไรขั้นต้นที่ลดลงส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของการเรื่องของค่าซ่อมนะคะ รถที่ต้องบำรุงรักษา แล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้กันค่ะ
จะเห็นได้ว่ารายได้ของปี คิว สอง ที่ผ่านมาเนี่ย drop ลงเล็กน้อยนะคะเมื่อเทียบกับ คิว หนึ่ง นะคะส่วนเรื่องของ จี พี ก็ drop ลงเหมือนกันนะคะทุกส่วน Net Profit ของเราที่ก็ยังมีสัดส่วนที่เท่าเดิมกับเมื่อ คิว สอง เมื่อปีที่แล้วนะคะอาจจะ drop ลงมาจาก คิว หนึ่ง เล็กน้อยนะคะ คิว สอง เรามีในเรื่องของรายได้เนี่ย คิว สอง เรามีรายได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านนะคะลดลง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับ คิว สอง เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามถ้าหากไม่นับรวมรายได้นะคะจากการขายคอนกรีตนะคะรายได้เราก็จะมีการเพิ่มขึ้นถึงเจ็ดล้านหรือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากว่ารายได้คอนกรีตที่ทั้งที่ผ่านมาในปีนี้อาจจะ drop ลงเล็กน้อยนะคะส่วนในเรื่องของธุรกิจก่อสร้างก็จะมีเรื่องรายได้เพิ่มขึ้นสี่ล้านหรือ สามเปอร์เซ็นต์ ของ Mixer และ Trailer ค่ะก็เป็นการเพิ่มขึ้นในสัดส่วนธุรกิจก่อสร้างจำนวนสามล้านหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนกำไรขั้นต้นที่ของ คิว สอง ปีสองพันยี่สิบห้า นะคะลดลงมาก็ประมาณสามล้านบาทนะคะหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุสำคัญก็น่าจะมาจากเรื่องของเอ่อกำไรขั้นต้นของธุรกิจมิกเซอร์ลดลงหนึ่งล้าน จี พี ของเทเลอร์ก็ลดลง ศูนย์จุดเจ็ด ล้านสาเหตุหลักทำให้ จี พี ลดลงก็มาจากค่าซ่อมนะคะเนื่องจากว่าปีนี้หรือต่อเนื่องจากปีปีปีเอ่อ คิว ที่แล้วเนี่ยแล้วก็มีรถที่ครบอายุในการ ที่ต้องบูรณะมากขึ้นต้องบำรุงรักษามากขึ้นแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะ เทเลอร์นะคะจาก เอ็น จี วี เป็นดีเซลนะคะเมื่อปีนี้ปีปีที่แล้วเรามีการเปลี่ยนไปแล้วหกคันปีนี้ก็มีเอ่อ ที่เปลี่ยนอยู่ก็ประมาณเก้า เก้าคันนะคะ แล้วก็รอทำอยู่อีกประมาณเจ็ดคันจริงๆแล้วเฟสหนึ่งเนี่ยเราจะมีการ เปลี่ยนในเรื่องของเครื่องยนต์อยู่ประมาณ ยี่สิบสอง คันนะคะ แล้วก็ยังมีเฟสสองที่ที่จะรอทำอีกในปีหน้านะคะ สิบเจ็ด คัน รายได้ของบริษัทจะเห็นได้ว่ารายได้หลักทั้ง Mixer และ Trailer นะก็เพิ่มขึ้นจาก คิว สอง เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ประมาณ เจ็ด ล้าน หรือเพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตาม Market Share แต่รายได้จากการขายเนี่ยจะลดลงนะคะ ลดลงไป เทียบเทียบแล้วลดลงไปเกือบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ year on year เนื่องจากว่ามันมีการแข่งขันในตรงนี้สูงขึ้น ส่วนต้นทุนนะคะ cost ของเราก็ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้อื่นๆเราก็เนื่องจากไม่มีเรื่องของการ ปิดบัญชีรถร่วม แล้วก็รายได้อื่นๆต่างๆ ปีนี้ลดลงไปอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอส จี แอนด์ เอ ของเราเราสามารถควบคุมให้ได้เท่าเท่ากับปีที่แล้วนะคะ ส่วนตัว Financial เราก็ลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีรายได้จาก ที ดี เอ็ม ที่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สรุปแล้วกำไรสุทธิของเราก็ Q ปัจจุบัน คิว สอง ก็อยู่ที่ สิบสาม ล้านนะคะ ก็ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาติดตามกันในส่วนของ Business Performance กันบ้างนะคะ วางแผนที่จะมีการขยายธุรกิจ จะมีการ modify รถ เอ็น จี วี ไปเป็นรถดีเซลเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทำตั้งแต่ปีที่แล้วและแล้วก็จะทำต่อเนื่องในปีนี้ค่ะ ไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ
ในส่วนของการขยายรถขนส่งสำหรับปีนี้นะคะเอ่อ เรามีการวางแผนเพิ่มรถหัวลากทั้งหมดจำนวน สิบ คันเมื่อต้นปีนะคะ โดยจะออกให้แล้วเสร็จภายในเดือน เจ็ด จำนวน ห้า คัน ซึ่งก็มีการออกรถออกมาวิ่งงานครบแล้วทั้ง ห้า คันนะคะ ทำให้ตอนนี้รถเทรลเลอร์รวมเป็น เจ็ดสิบเอ็ด คันค่ะ ส่วนรถมิกเซอร์ยังอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน ตามที่ยกมาจากปีที่แล้วนะคะ รวมถึง feed mill แล้วก็ cold chain ค่ะ รถรวมทั้งหมดตอนนี้นะคะ เจ็ดร้อยสิบสอง คัน เฉพาะหัวไม่รวมหางค่ะ ซึ่งสำหรับแผนสำหรับปีนี้นะคะ จะเป็นแผน modify ซะส่วนใหญ่ค่ะ โดยแผนแรกเลยคือการ modify รถ เอ็น จี วี ให้เป็นรถดีเซลจำนวน ยี่สิบสอง คัน ซึ่งเป็นแผนตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็คาบเกี่ยวมาจนถึงปีนี้ค่ะ โดยมีการทำเสร็จแล้วปีที่แล้วจำนวน หก คัน ส่วนปีนี้ทำเสร็จแล้วทั้งหมด เก้า คันนะคะ แล้วก็อยู่ระหว่างทำ สอง คันค่ะ แล้วก็รอคิวในการจะทำอีก ห้า คันนะคะ ซึ่งแผนทั้งหมดตอนนี้เนี่ยจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสอง คันค่ะ เมื่อแล้วเสร็จจากเฟสที่หนึ่งแล้วเนี่ย จะเหลือรถเฟสที่สองที่เป็น เอ็น จี วี นะคะ อีกทั้งหมด สิบเจ็ด คันค่ะ ซึ่งจะพิจารณาเปลี่ยนเครื่องเนี่ย น่าจะเป็นในปีหน้าค่ะ ทีนี้สำหรับจำนวนการเปลี่ยนเครื่องที่มีผลต่อกำไรนะคะ ต้องเรียนแจ้งว่าปีที่แล้วเนี่ย ในช่วงของครึ่งปีแรกเดือน สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย มีการเปลี่ยนเครื่องทั้งหมด สี่ คันค่ะ ทำให้มีการรับรู้ค่าใช้จ่ายเนี่ย สี่ คันในครึ่งปีแรก แต่ว่าสำหรับครึ่งปีแรกของปีนี้ค่ะ มีรถที่เข้าเปลี่ยนเครื่องไปแล้วทั้งหมด แปด คันนะคะ มากกว่าเท่าหนึ่ง ทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนของการเปลี่ยนเครื่องปีนี้เยอะกว่าค่ะ สำหรับโครงการที่สองนะคะจะเป็นการปรับปรุงรถขนส่งตู้เย็นนะคะจากรถที่เป็น chill เป็น frozen แทนนะคะทั้งหมดจำนวนสี่คันค่ะซึ่งอันนี้อยู่ระหว่างการทำสัญญากับทางลูกค้าอยู่นะคะ ส่วนอันที่สามก็คือการปรับปรุงรถขนส่งรถโม่เล็กนะคะ จำนวนสิบคันค่ะเพื่อเพิ่มโอกาสในการวิ่งงานซึ่งตอนนี้ มีแผนทั้งหมดสิบคันนะคะปรับปรุงแล้วเสร็จไปแล้วสองคันค่ะแล้วก็อยู่ระหว่างปรับปรุงอีกแปดคันโดยคาดว่าจะเริ่มวิ่งงานเนี่ยในเดือนตุลาคมนี้นะคะหลังจากจอปรับปรุงมา ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มรถซึ่งตรงนี้แผนเดิมที่คุยกับลูกค้าไว้ก็จะเป็นของ Full Trailer ค่ะแต่อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดนึงตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเอ่อ work ในรายละเอียดเรื่องสเปคต่างๆกับทางลูกค้าอยู่ค่ะ สำหรับตัวเลขจำนวนรถของของMENAก็ตามที่เรียนแจ้งเมื่อสักครู่นี้นะคะส่วนแผนการลงทุนของฝั่ง ที ดี เอ็ม ค่ะก็ปีนี้มีแผนหนึ่งร้อย หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคันนะคะตามที่คุณกอบชัยได้เรียนแจ้งไปซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะก็ได้มีการลงทุนตามแผนที่วางไว้เมื่อต้นปีนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดสักเล็กน้อยค่ะแต่ก็ยังเป็นไปตามแผนงานอยู่นะคะโดยจะเห็นว่ารถกลุ่มที่มีการเพิ่มเยอะๆก็จะเป็นรถหกล้อนะคะแล้วก็รถสี่ล้อจัมโบ้ค่ะแล้วก็ปีนี้ก็จะมีการเพิ่มรถหัวลากเข้ามาเพิ่มด้วยอีกทั้งหมดสิบคันนะคะ สำหรับ Subcontractor ก็ยังอยู่ที่หกร้อยยูนิตค่ะเพราะว่าในขณะที่เรามีการเพิ่มรถของเราเนี่ย sub เองก็มีการเพิ่มรถในส่วนของ sub เข้ามาด้วยทำให้สัดส่วนระหว่างรถ own fleet ของ ที ดี เอ็ม เองกับรถของ sub เนี่ยยังอยู่ในสัดส่วนเดิมนะคะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงว่ารถ own fleet เยอะกว่ารถ sub นะคะ การลงทุนในปีนี้นะคะก็คาดว่าจะเป็นไปตามแผนทั้งหมดที่วางไว้ค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่าการแข่งขันจะรุนแรงไหมและถ้าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะมีการยุบสภานะคะจะกระทบกับงบของภาครัฐหรือเปล่าไปติดตามกลยุทธ์นี้กันค่ะ
การแข่งแข่งขันงานวิ่งรถเทรลเลอร์เป็นอย่างไร เหตุใด จี พี Trailer ของMENA คิว สอง ลดลงมาก
คือเรื่องของค่าซ่อมแซมปรับปรุงเปลี่ยนรถซึ่งตามจำนวนที่โมแจ้งไปเนี่ยก็จะเห็นว่าไตรมาส ปีที่แล้วกับปีนี้ปริมาณรถที่เข้าไปเปลี่ยนเนี่ยมีจำนวนที่แตกต่างกัน
มันเป็นงานที่เราต้องเปลี่ยนเครื่องทั้ง
ครึ่งหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ
ซ่อมบำรุงรถสภาพรถต่างๆ
ด้วยค่ะ ใช่
นะคะ
ครับสาเหตุของการเปลี่ยนเครื่องก็เนื่องจากว่าตัวค่าซ่อมบำรุงก็จะได้ถูกลงครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของปั๊ม เอ็น จี วี ที่หาหาได้ยากแล้วด้วยค่ะทำให้จำเป็นต้องเปลี่ยนรวมถึงอะไหล่รถต่างๆที่เริ่มจะหาไม่ค่อยได้สต็อกแล้ว
เลยจำเป็นต้อง ค ธุรกิจอาหารสัตว์เป็นขนเป็นการขนส่งวัตถุดิบหรืออาหารสัตว์สำเร็จรูป
วัตถุเอ่อวัตถุดิบเป็นอาหารเข้าไซโลค่ะไม่ใช่สำเร็จรูปค่ะ
อัตราส่วนกำไรส่วนนี้ดีกว่ารถมิกเซอร์หรือไม่และมองการเติบโตอย่างไร
อืมแล้วแต่ season เลยนะคะคืออย่างที่บอกว่าถ้าช่วงไก่ตัวเล็กเนี่ยบางทีเนี่ยปริมาณงานก็อาจจะไม่เยอะแต่ช่วงไก่ตัวใหญ่เนี่ยปริมาณงานเยอะดังมิกเซอร์ก็เหมือนกันแล้วแต่ season ปริมาณ season งานเยอะก็ได้เยอะ
งานเยอะก็กำไรเยอะ
น้อยก็น้อยอย่างสงกรานต์เนี่ยน้อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าพอพอๆกันถ้าในมุมของ operation ที่ดู
ไตรมาสสองค่าซ่อมมากกว่าไตรมาสหนึ่งเท่าไหร่
โอเคก็สำหรับค่าซ่อมไตรมาสที่สองพอพอเดิมนะครับไตรมาสสองกับไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับ
ค่ะ อ่าเข้าสู่โหมดการเมืองการยุบสภาจะมีผล
อ่าก็
ให้งบรัฐสะดุดไหมและกระทบเราไหม ไม่ อันนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่
ก็ จริงสะดุดมาหลายปีแล้วนะคะ จริงงบรัฐเนี่ยคือก็แบบเหมือนมีความแบบไม่ไม่หวือหวามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะโครงการที่มีอยู่ก็จะรันต่อไปเพราะเป็นโครงการที่อนุมัติไปแล้ว
ค่ะมันเป็นโครงต่อเนื่องค่ะ
แต่โครงการใหม่ก็ต้องก็ต้องรอลุ้นค่ะ
ค่ะในส่วนของมิกเซอร์เห็นภาพการแข่งขันด้านราคามากขึ้นเหมือนงานก่อสร้างไหม มิกเซอร์งานมิกเซอร์แข่งขันด้านราคาขาย
อ๋อมิกเซอร์ใช่ไหมคะไม่ค่ะใช่ใช่
เราเป็นเราเป็นขนส่ง
ไม่มีค่ะ แนวโน้ม คิว สาม
คิว สาม คิว สี่
เทียบ
เทียบครึ่งปีแรกเป็นอย่างไรบ้างอ๋อจะเทียบ Q Q แรกกับ Q หลังใช่ไหม
เทียบเทียบหกเดือนแรกกับหกเดือนหลังนะครับ
อ่าหกเดือน ทั้ง MENA และ ที ดี เอ็ม มีแนวโน้มเป็นอย่างไร
ครับ ก็แนวโน้มด้านรายได้นะครับของครึ่งปีหลังเนี่ยก็คิดว่าน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรก
คุณผู้ชมที่สนใจสามารถดูอัปเดตฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะ มาดูกันที่งบการเงินต่อเนื่องเลยก็ได้ คุณผู้ชมดูการเติบโตของรายได้ของ MENA นะคะ จะเห็นว่ารายได้เติบโตค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งทีเดียวค่ะนับตั้งแต่ปี หกสี่ นะ เติบโตต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยจนถึงปี หกเจ็ด เติบโตเพิ่มขึ้นจาก ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อยเจ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า แปดร้อยสี่สิบหก เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยแรงหนุนสำคัญมาจากการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมก่อสร้างนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการร่วมมือกับกลุ่มคาราบาวเพื่อขนส่งแล้วก็กระจายสินค้าเป็นปัจจัยหนุนสำคัญนะคะ ส่วนช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำไรสุทธิมีการเติบโตอย่างมีนัยยะนะคะ เพราะว่าโตจากเนี่ยค่ะ จาก สามสิบสอง ล้านบาทมาเป็น หกสิบเก้า ล้านบาทในปี หกหก แล้วก็ในปี หกเจ็ด แม้ว่ารายได้จะโตนะคะ แต่กำไรลดลงนิดหน่อยนะคะ ลงมาเหลือ หกสิบเจ็ด ล้านบาท เนื่องจากต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพิ่มสูงขึ้น ส่วนผลประกอบการในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้กำไรสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะ เติบโตถึง ยี่สิ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางกับรายได้ที่โตเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยสำคัญก็มาจากบริษัทสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณบวกที่ดีมากๆเลยทีเดียว รายละเอียดรวมถึงคำอธิบายงบการเงินคุณผู้ชมก็ติดตามได้เพิ่มเติมนะคะ ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ